เพิ่มไปอีกสี่สิบห้าบาทอีดอกว้าย เหี้ยดอกนี้เท่าไหร่อะ วายมาขนาดนี้โหย รางวัล mega ไปแล้วจ้าเปลี่ยนสีอ้า super mega จ้าอีดอก
คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี กรุณาอย่าสาระแนหน้าเข้ามาดู หรือถ้าอยากดูกรุณาเรียกพ่อเรียกแม่มึงมาดูเป็นเพื่อน ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Gossip Slot นะคะโอเคอีช้างนะคะพามาที่ Double Fortune นะคะทุกคนโชคลาภคูณสองนะหลังจากที่กูหมุนเมดูซ่าให้ตายหมุนยังไงก็ไม่เข้าโบนัสให้กูสักทีไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนเกมค่ะล่าสุดก็คือไปตาไปเติมมาเพิ่มอีก สามพัน อีดอก โอเคเล่นไปที่ bet สี่สิบห้าแล้วกันเนาะก็หมุนไปเลยค่ะ เอาจริงๆเกมที่ไม่มีซื้อ feature จริงๆมันก็น่ารำคาญเหมือนกันอีดอกหมุนไปเหอะหลุนไปเหอะอีเหี้ยไม่เข้าให้กูสักที อ่ะอ่ะมาดิมาดิมาสิมาสิมึงเห็นไหมมึงดูอาการเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่อีดอกเขาอยากเข้าเรือนหอแล้วนะให้เขาเขาเข้าหน่อยอีเหี้ย มายงมายากอะไรขนาดนี้ อีเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คันไปเถอะอีดอกไม่ได้เข้าสักทีเรือนหอเขาเนี่ย ไปค่ะไปค่ะก็หมุนไปเลยค่ะ อ่าเจ็ดสิบสองบาทค่ะดอกนี้ยังไงต่อคะยังไม่มีอะไรมาเลยอีดอก เงียบกริบเหี้ย โอ้โห อ่ะค่ะ อ่ะค่ะ ยี่สิบสองบาทห้าสิบตังค์ผ่านไปค่ะอีดอกอ่ะมาไม่มาไม่มามาไม่มามาไม่มาอ้าวเหี้ย อีดอก บ่าวสาวได้เข้าเรือนหอแล้วทุกคนไปค่ะเกมโบนัสแปดรอบค่ะหมุนไปเลยค่ะ โอ้ยห้าสิบสองบาทอุ้ยทำไมมันกระจอกงอกง่อยจังเลยวะ มันต้องมาพร้อมกันเว้ยทั้งทั้งจอบนจอล่างอ่ะแล้วมันจะได้คูณอ่ะ โอ้ยอ่ะหนึ่งหมุนมาอีกค่ะ อ่ะได้เพิ่มไปอีกสิบสองบาทอีดอกกระจอกมาก ไปดิ ไปต่อค่ะไปต่อค่ะอ่าเพิ่มไปอีกสี่สิบห้าบาทอีดอกว้าย เหี้ยดอกนี้เท่าไหร่อะ วายมาขนาดนี้โหย รางวัล mega ไปแล้วจ้าเปลี่ยนสีอ้า super mega จ้าอีดอก เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กด mini heart ให้หนึ่งทีมุมวับเลย ไปค่ะได้หมุนมาเพิ่มอีกหนึ่งดอกอีดอกอ่า คูณบนคูณล่างมาอีกแล้วค่ะทุกคน ดอกนี้ได้ไปอีกเท่าไหร่เอ่ย ว้าว โอ้ยรางวัล mega แล้วซุปเปอร์ไหมซุปเปอร์ค่ะ คิมิเนียวโตไปอีกหนึ่งดอกค่ะทุกคนค่ะ mini heart ลอยไปอีกค่ะจุดพลุเพิ่มชัยฉลองในการส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเรือนหอนะคะ อ่ายังไงต่อคะ สิบห้าบาทค่ะ เอ้ยคูณบนคูณล่างมาอีกค่ะอีดอก ก็พันกว่าแหละอะ คูณบนคูณล่างมาขนาดนี้ยังไงก็ต้องเป็นพันอะอ่ะค่ะไปไปพันเจ็ดค่ะ ยังไงต่อคะ หมดยังวะโอ้ยอีดอกครบแล้วนี่หว่ากูจะอะไรต่อของกูอีกเนี่ย โอเคหมุนไปแป๊บหนึ่งก็แตกหมื่นนะคะหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอีดอก มันเลิศมันเลิศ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 มากเฮีย โอเคเราไม่พอหรอกไหนๆเราก็ได้ละเอาเป็ดร้อยยี่ไปเลยอีสัตว์ โอเคโอเคโอเคหมุนไปเลยค่ะจูขอเข้าโบนัสอีกสักรอบหนึ่งนะเอี้ย หมุนไปเลยค่ะ ขอร้องอ่ะเอาเอาให้กูจะให้มันเหลือสักประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะถ้าหมื่นหนึ่งนี่คือยังไม่เข้าคือกูโลกกูเลิกนะกูเลิกเลยนะคะวันนี้ค่ะ หมุนไปเลยค่ะ อ่ายังมีอยู่หมื่นเจ็ดนะคะโหยกูที่ผายกับเมดูซ่ามาแบบที่ผายมากไอ้เหี้ยหมุนให้ตายแม่งก็ไม่เข้าสักทีมันนี่แป๊บเดียวก็คือแบบปังปุริเย่มากอีดอก ว้าว อ่าเริ่มเงียบอีเหี้ยหมื่นเจ็ดกูเหลือหมื่นเจ็ดแล้วเหลือหมื่นเจ็ดแล้ว หมื่นเจ็ดแล้วหมื่นเจ็ดแล้ว โอ้โหร้อยยี่สิบค่ะ อ่ะยังไงคะสองร้อยสามสิบหกค่ะยังไงต่อคะ ยังไงต่อคะมาดิมาหน่อยสิมาหน่อยสิ ฮัลโหลเงียบกริบเลยอีดอกเริ่มเงียบเริ่มเงียบ แต่มันเอาจริงๆมันก็แจกเยอะแล้วนะมันก็แจกเป็นหมื่นแล้วนะ แต่กูโลภไงกูต้องการเพิ่มไงแค่นั้นมันไม่พอไง อีเหี้ยดูดกูไปวันสองวันแล้วเนี่ยดูดกูไปเป็นตั้งกี่หมื่นแล้วสองวันสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ให้ให้กูคืนหน่อยเถอะไปค่ะสามสิบหมุนค่ะ หมุนไปค่ะ หมุนไปค่ะ โอ้ยเงียบกริบเลยอีสัตว์ตัวจ่ายอยู่ไหนก่อนอ่ะสี่ร้อยค่ะดอกนี้ยังไงต่อคะยังไงต่อคะ โอ้ยกระจอกงอกง่อยมาก เงียบกริบกี่เป็นป่าช้าหลังวัดเลยอีดอก ฮัลโหล หนูลูกกูมาเล่นเกมนะกูไม่ได้มานั่งสมาธิ คือคืนให้กูหน่อยมีอะไรให้กูตื่นเต้นบ้างไหมเนี่ย อีเหี้ย เหลือหมื่นห้าแล้วหนู ขออีกรอบเดียวเนี่ยกูเลิกเลยกูสาบานกูสัญญา กูสัญญากูขอโบนัสอีกสักรอบกูไม่เล่นแล้ววันนี้เดี๋ยวกูไปเล่นวันพรุ่งนี้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหอีดอกเงียบกริบกี่ เฮ้ยคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย หมื่นเจ็ดหมื่นแปดที่แรกน่าจะพอแล้วแม่งไม่ได้ต่อเลยอีเหี้ย ดอกทองที่หายเอ้า เอ้า มาเฉยว่ะอีดอกแล้วเป็นรอยยี่อ่ะ ช็อตดิอีดอกช็อตไปเลยค่ะยังไงต่อคะอ่าร้อยหกสิบอีกหนึ่งหมุนค่ะทุกคน มาบนมาล่างดิมาบนมาล่างดิอีดอกอย่ามาโอ้โหเนี่ยมาทีละจอมาทำไมก่อน มาทำไมก่อนขอสองจอบนสองจอล่างได้ไหมเนี่ยมาทีละจอมาทีละจอเพื่ออะไรคะเนี่ยเนี่ยขอแบบนี้อีดอกโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกระจอกมาก เฮ้ย ได้มาพันห้าอ่าอันนี้อีกหกร้อยอีดอกหมุนหมุนเนี่ยแจกเก่งอีเหี้ยแจกหมุนเก่งเหลือเกิน ยังไงต่อค่ะยังไงต่อ เว้ยเจ็ดสิบสองบาทอีเหี้ย bet ร้อยยี่สิบแจกกระจอกงอกง่อยมากอีดอก เฮ้ย ดอกนี้ได้ไปเท่าไหร่เอ่ยเท่าไหร่คะเท่าไหร่ เอาสี่พันอยู่นะว่าไปเอาห้าพันแล้วเว้ย อีเหี้ย โอ้โห กูด่าว่ากระจอกหน่อยโอ้แจกแปดพันว่ะเหี้ยแตกหมื่นอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยจากสามพันช้าสามพันหนึ่งร้อยปะตอนเข้ามาน่ะตอนนี้กูก็มีอยู่สองหมื่นกว่าแล้วกูก็หยุดแล้วไม่เอาแล้วหยุดเลยพอเลยอีดอก โอเคโอเคสองหมื่นห้าอุ้ยกำไรสองหมื่นเห็นเห็นเลยอีดอก อุ้ยกูหน้ากูกลับคืนมาได้แล้วแจง skill มากๆเลยค่ะโอเคยังไงก็พอแค่นี้แหละยังไงก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วยังไงใครที่เพิ่งจะเข้ามายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะยังไงวันนี้ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ